ผมคิดผมคิดไว้แบบหนึ่งแต่แต่เอาเข้าจริงๆมันไม่มีความหมายลบไปดีกว่าครับ ทำใน Excel เลยนะครับ ก็แต่อันนี้สุดแล้วแต่ทุกท่านครับว่าจะจะอยู่ต่อหรือว่าจะจะเลิก คิดว่าไงครับ ดูต่ออีกชั่วโมงหนึ่งนะครับลองทำอีกสักข้อสองข้อ นะแต่ถ้าเกิดใคร อยากจะมีธุระต้องไปก่อนก็เชิญนะครับไม่ต้องเกรงใจ นะครับ เขียนสมการนี้ไว้แล้วนะครับผมจะขออนุญาตสลับเป็นจอคอมพิวเตอร์ผม ได้ไหมฮะ ใครไม่ได้ยกมือครับ โอเคครับ นะครับแล้วก็ใช้เลยในเดือนที่หนึ่ง ห้าสิบชิ้นแล้วก็เก็บส่งไปเดือนที่สองอีก หกสิบห้าชิ้นนะครับ แล้วก็เดือนที่สองจะไม่ผลิตเลย นะครับงั้นตรงนี้ก็จะจะจะต้องจ่ายค่าเก็บ สำหรับหกสิบห้าชิ้นนี้นะครับจากเดือนที่สองเป็นที่สามไม่มีการเก็บอะไรเหลือไว้นะไปผลิตอีกทีนึงในเดือนที่สามผลิตหนึ่งร้อยเจ็ดสิบชิ้นนะครับใช้ขายในเดือนที่สาม หนึ่งร้อยชิ้นแล้วก็ส่งไปเดือนที่สี่อีกเจ็ดสิบชิ้น แล้วก็ส่งในเดือนที่สี่โดยที่เดือนที่สี่ไม่ผลิตเลย โอเคไหมครับอันนี้ก็เป็นคำตอบ นะครับมีคำถามอีกไหมครับ เข้าใจว่าหลายหลายท่านอาจจะยังไม่เสร็จ แต่เข้าใจไหมครับ พอเข้าใจ เห็นไหมครับ เดี๋ยวเดี๋ยวไฟล์นี้เดี๋ยวผมจะจะ แจกให้ทุกท่านได้นะครับเดี๋ยวเดี๋ยวมา Copy ไปอีกตอนหลังได้นะครับ ทีนี้ เนื่องจากเวลาเรามีอยู่อย่างจำกัด มาก <laughs> นะครับผมขออนุญาตอธิบายข้อสามต่อไปก่อน นะครับท่านที่ท่านที่ยังยังยังทำตามไม่ได้แล้วเดี๋ยวดูจากสมการแล้วอาจจะลองกลับบ้านทำแล้วถ้าไม่ได้ก็เดี๋ยวอีเมลมาถามกันก็ได้ครับ โอเคครับข้อสามโจทย์สั้นๆครับคล้ายๆจริงๆจะว่าไปแล้วคล้ายๆกับข้อสองนะครับ ก็ มีบริษัทผู้ผลิตเครื่องปรับอากาศแห่งหนึ่งนะครับมีโรงงานอยู่สองแห่งคือที่เมืองแอตแลนตาและเมืองฟีนิกซ์ นะครับต้นทุนในการผลิตต่อหน่วยในสองเมืองดังกล่าวมีราคาแตกต่างกันคือ สี่ร้อย เหรียญและ สามร้อยหกสิบ เหรียญตามลำดับนะครับโรงงานทั้งสองมีกำลังการผลิต เท่ากับสองร้อยเครื่องอันนี้แก้ตัวเลขนิดนึงครับในในเอกสารที่ท่านได้จะมีตัวเลขตัวนี้เป็นเท่ากับสามร้อยนะครับแก้นิดนึงครับเป็นสองร้อยครับ สองร้อยเครื่องต่อเดือนนะครับต้นทุนในการจัดเก็บสินค้าในสต็อก เท่ากับสามสิบเหรียญต่อหน่วย นะครับ บริษัทประเมินว่าจะมีความต้องการในสามเดือนข้างหน้าเท่ากับสามร้อย สี่ร้อยและห้าร้อยหน่วยตามลำดับนะครับจงคำนวณแผนการผลิตที่เหมาะสมสำหรับบริษัทเพื่อให้มีต้นทุนรวมต่ำที่สุดนะซึ่ง ตรงนี้ จะว่าไปแล้วก็คล้ายๆกับในกรณีของข้อเมื่อสักครู่นี้นะครับ ความแตกต่างมีนิดเดียวครับคือฝั่งขาเข้าเนี่ยเมื่อกี้มันมีบริษัทเดียวผลิตที่เดียวมันก็เลยมีลูกศรตัวเดียวถูกไหมฮะแต่ตอนนี้เราสามารถเลือกได้ว่าจะผลิตจากแอตแลนตาหรือฟีนิกซ์ นะครับต้นทุนในการผลิตก็จะเป็นไงครับ ต่างกันใช่ไหมฮะถ้าผลิตจากแอตแลนตาต้นทุนคือสี่ร้อยถ้าผลิตจากฟีนิกซ์ต้นทุนคือสามร้อยหกสิบ ใช่ไหมครับความต้องการออกมาเหมือนกันครับไม่มีความแตกต่าง นะครับเพราะฉะนั้นโจทย์ข้อนี้มีตัวแปรกี่ตัวครับ จำนวนผลิตทราบยังครับ ยังไม่ทราบงั้นจำนวนผลิตฝั่งแอตแลนตามีสามฝั่งฟีนิกซ์มีอีกสามรวมกันเป็น หกตัวใช่ไหมครับผมให้ตัวแปร เอ หนึ่ง เอ สอง เอ สาม แทนจำนวนที่ผลิตที่แอตแลนตาในเดือนที่หนึ่ง สอง สามตามลำดับนะครับ ให้ พี หนึ่ง พี สอง พี สาม แทนจำนวนที่ผลิตที่ฟีนิกซ์ในเดือนที่หนึ่ง สอง และสามตามลำดับนะครับ นั้นมีตัวแปรผลิตหกตัว <coughs> ยังไม่จบครับมีตัวแปรสต็อกไหมครับ สต็อกเนื่องจากตอนในโจทย์ข้อนี้เป็นการเก็บสต็อกรวมนะครับมันก็จับมารวมที่นี่เลยโอเคไหมฮะอันนี้คือสต็อกจากเดือนที่หนึ่ง ไปเดือนที่สองนั้นอันนี้คือ เอส หนึ่ง นะครับตัวนี้คือตัวแปร เอส หนึ่ง สต็อกจากเดือนที่สองไปเดือนที่สาม นะครับอันนี้คือสต็อก เอส สอง งั้นตัวแปรทั้งหมดมีอยู่ห้าตัวครับ นะครับ อ่ะลองเขียนสมการวัตถุประสงค์ดูครับ Cost จะเป็นเท่าไหร่ครับ ก็ เขียนแบบง่ายๆไปเลยแล้วกันนะครับก็คือ ที่ ถ้าผลิตที่แอตแลนตาเดือนที่หนึ่ง สี่ร้อยถูกไหมฮะเดือนที่สองก็เท่าไหร่ครับ สี่ร้อยเท่ากันเดือนที่สามก็สี่ร้อยเท่ากันงั้นผมขออนุญาตเขียนแบบสั้นๆนิดนึงนะครับคือ สี่ร้อยคูณอะไรฮะ เอ หนึ่ง บวก เอ สอง บวก เอ สาม เห็นไหมฮะอันนี้คือต้นทุนการผลิตที่แอตแลนตาในเดือนที่หนึ่ง สอง และสามตามลำดับ นะครับ เสร็จแล้วต้นทุนในการผลิตที่ฟีนิกซ์นะครับก็อีกสามร้อยหกสิบ ในเดือนที่หนึ่ง สอง และ สาม ตามลำดับ นะครับ ทีนี้ P ครับ P P ครับ ขอบคุณครับ ต้นทุนในการเก็บเป็นไงครับ สามสิบ เอส หนึ่ง บวก เอส สอง นะครับอันนี้คือต้นทุนทั้งหมด ต้องการทำอะไรครับหาค่าสูงสุดหรือว่าต่ำสุดครับ ต่ำสุดนะฮะก็เป็น minimize นะครับ สมการเงื่อนไขครับ น่าจะเขียนเองได้อันที่หนึ่ง ที่จุดที่หนึ่งครับ เท่าไหร่ครับมีอะไรบ้างครับขาเข้ามีอะไรขาเข้าเท่ากับขาออกจำได้ไหมฮะ หลักการเราง่ายๆครับขาเข้าเท่ากับขาออก ขาเข้ามีอะไรบ้างครับ เอ หนึ่ง บวก พี หนึ่ง เท่ากับอะไรครับ สามร้อยบวก เอส หนึ่ง ใช่ไหมครับแต่ เอส หนึ่ง เป็นตัวแปรเราอยากให้ตัวแปรอยู่ข้างซ้ายก็จะเอา เอส หนึ่ง มาอยู่ข้างซ้ายกลายเป็น ลบ เอส หนึ่ง เท่ากับ สามร้อย เห็นไหมฮะ อันนี้เริ่มคล่องแล้วนะฮะหลักการ โหนดที่สองครับโหนดที่สองขาเข้าเท่าขาออกเหมือนกันครับขาเข้ามี เอ สอง บวก พี สอง บวกเลยด้วยฮะ
บวก เอส
เอส หนึ่ง ด้วยถูกไหมครับ เท่ากับขาออกขาออกคือสี่ร้อยบวก เอส สอง แต่ เอส สอง ย้ายมาข้างซ้ายก็จะกลายเป็นลบ เอส สอง เท่ากับ ส สี่ร้อย นะครับ ขาที่สามครับ ขาเข้ามี เอ สาม บวก พี สาม บวก เอ สอง อันนี้ไม่มีไม่มีขาวิ่งออกแล้วก็จบแค่นี้ เท่ากับเท่าไหร่ครับ ห้าร้อย จบยังครับ เกือบจบยังไม่จบครับยังไม่จบ โจทย์บอกต่ออีกนิดนึงครับว่า แต่ละโรงงานมีกำลังการผลิตเท่ากับสองร้อยเครื่องต่อเดือน ซึ่งนั่นหมายความว่าอะไรครับ หมายความว่า เอ หนึ่ง ถึง เอ สาม แล้วก็ พี หนึ่ง ถึง พี สาม เนี่ยเป็นไงครับ น้อยกว่าเท่ากับ สองร้อย ใช่ไหมเพราะว่า เอ หนึ่ง ถึง เอ สาม คือจำนวนการผลิตที่แอตแลนตาในเดือนที่หนึ่งถึงเดือนที่สาม ถูกไหมฮะ แต่ละเดือนเราผลิตได้ไม่เกิน สองร้อย เครื่องต่อโรงงาน นะครับ เราโอ้ยโทษครับ แล้วก็ เราก็ยังต้องมีตัว non negativity อยู่ โอเคไหมฮะ มากกว่าเท่ากับศูนย์ นะครับ ก็โมเดลเสร็จแล้วครับในข้อสาม นะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตทำให้ดูเลยแล้วกันนะครับ อันนี้ให้ให้จดก่อนเลยครับ จดก่อนครับ ใครมีคำถามเชิญเลยครับ จดเสร็จไหมครับ ผมจะลองทำใน Excel ให้ดูนะครับ ก็ตอนนี้ก็เกือบ เกือบเสร็จนะแต่ยังไม่เสร็จดีเพราะว่ายังขาด ไปอีกหนึ่งสมการเงื่อนไขคืออะไรครับ ตอนนี้สมการเงื่อนไขที่ขาดอยู่คืออะไรฮะใครทราบบ้าง อืม กำลังการผลิตใช่ไหมฮะกำลังการผลิตจะต้องน้อยกว่าเท่ากับ สองร้อย นะครับซึ่งมันก็คือ <coughs> ในแง่ของ Excel เนี่ยเราจะเราจะเรียกลักษณะของเงื่อนไขประเภทนี้ว่าเป็น upper bound นะคือเป็นขอบบนของตัวแปร นะครับงั้นผมจะ บอกวิธีเขียนไปเลยนะว่าวิธีเขียน upper bound เนี่ยเนื่องจากมันเป็นขอบบนของตัวแปรแต่ละตัวคือหมายว่าตัวแปรตัวนี้เนี่ยส่งมีได้ไม่เกินสองร้อยนะครับงั้นผมจะใส่ไว้อย่างนี้เลยครับว่า ทุกคนเนี่ยมีได้ไม่เกินสองร้อยนะครับเดี๋ยวในโมเดลใส่ยังไงเดี๋ยวไปดูพร้อมๆกันครับ ก็เรียกโมเดลนะครับ เซตฟังก์ชันวัตถุประสงค์คือตัวนี้ถูกไหมฮะต้องการหาค่าสูงสุดหรือต่ำสุดครับ สูงสุดหรือต่ำสุดครับ ต่ำสุดนะครับเป็นตัวแปรตัวแปรคือช่องสีอะไรครับ สีม่วง นะครับสมการเงื่อนไขมีอยู่ชุดนี้ใช่ไหมฮะ อ่าโอเค ทีนี้ การใส่ upper bound นะครับใส่เหมือนเป็นเงื่อนไขครับก็กลับไปที่เดิม add นะครับ upper bound คือเงื่อนไขของตัวแปรถูกไหมฮะเพราะฉะนั้นข้างซ้ายควรจะเป็นอะไรครับ มูลค่าของตัวแปร นะควรจะเป็นสีอะไรฮะ สีม่วงแต่เอาสีม่วงมาแค่ เข้าที่เราจะกำหนดหกตัว นะครับ ต้องเป็นไงฮะน้อยกว่าเท่ากับถูกหรือยังครับ ถูกแล้ว ข้างขวานี่ใช้อะไรฮะ ใช้สีฟ้า หกตัวนี้ โอเคไหมครับ แค่นั้นครับแล้วก็ไปติ๊กเหมือนเดิม นะครับแล้วก็ solve ก็จะได้ว่าคำตอบเท่ากับเท่านี้ นะครับก็คือมี การผลิต เต็ม ทั้งสามเดือน นะครับสองร้อย สองร้อย สองร้อย สองร้อยหมดเลยแล้วก็จากเดือนที่หนึ่งไปเดือนที่สองเก็บร้อยเดือนที่สองเดือนที่สามเก็บร้อย โอเคไหมฮะ พอได้ไอเดียไหมครับ พอได้ไอเดียไหมครับ เริ่มยากเลยใช่ไหม เริ่มยากเลยใช่ไหม ผมมี การตัดสินใจที่ต้องตัดสินใจครับ จะจะ พยายามทำวันนี้ให้เข้าใจให้ให้ละเอียดลึกซึ้งที่ทำเองด้วยมือไปด้วยหรือ จะให้ผมสอนไปให้หมดห้าข้อตอนนี้เราอยู่ที่ข้อ ข้อสาม นะครับมีอีกสองข้อ จะจะให้สอนอีกสองข้อหรือว่าจะทำสามข้อนี้ให้มันเข้าใจดีครับ เอายังไงดีครับ เพราะอีกสองข้อมันก็จะมี อะไรใหม่ๆที่ที่เรายังไม่เคยเห็นในอีกสามในสามข้อที่ผ่านมา แต่ ความยากก็จะ <laughs> ยากขึ้นเรื่อยๆคิดว่ายังไงดีครับ ต่อแล้วเดี๋ยวขอเซฟไฟล์เอาโอเคได้ครับงั้นข้อนี้ยังไม่ต้องทำนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาเอาไฟล์ตรงนี้ไปเลยนี่เดี๋ยวเอามาเซฟใช่ไหมโอเคเดี๋ยวเอาไว้ก่อนนะ โอเคครับงั้น มาดูข้อสี่ครับ แต่อย่างน้อยที่สุดนะครับตัวตัวโมเดล ใน Excel เขียนได้ไม่ได้ทำไม่ทันนะอันนั้นประเด็นหนึ่งนะแต่อย่างน้อยที่สุดขอให้ ตรงนี้เข้าใจนะตัวการเขียนสมการตรงนี้ขอให้เข้าใจถ้าเขียนสมการได้เนี่ยการทำใน Excel มันมันมันไม่ใช่เรื่องยากจนเกินไปนักนะครับแต่อันนี้ถ้าเกิดเขียนไม่ได้มัน Excel ก็ไม่ต้องพูดกันเลยนะครับ งั้นนิดนึงก่อนข้อสามนี้มีคำถามไหมครับ ว่าทำไมสมการตัวแปรสมการออกมาได้แบบนี้ ไม่มีนะครับโอเคข้อสี่ครับ ข้อสี่ ข้อสี่มีมีมีตัวเลขที่ต้องแก้สองตัวคือตัวไหนบ้างนะ ข้อสี่มีตัวเลขที่ต้องแก้สองตัวนะฮะ ตัวข้างล่างนี้เป็น หนึ่งพัน นะครับ แล้วก็ตัวนี้เป็น หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน เติมศูนย์ไปอีกตัวหนึ่ง นะครับตัว ในตารางเป็น หนึ่งพัน แล้วก็ตัวนี้เป็น หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน ข้อสี่จริงๆแล้วไม่ไม่ไม่ยากมาก นะครับ อ่านอ่านโจทย์ไปพร้อมๆกันครับมีบริษัทรถยนต์แห่งหนึ่งมีโรงงานอยู่สองแห่งคือที่ดีทรอยต์และแอตแลนตานะครับมีศูนย์กระจายสินค้าอยู่สองแห่งที่เดนเวอร์และนิวยอร์ก นะครับและมีโชว์รูมรถยนต์เนี่ยอยู่สามแห่งคือที่ชิคาโกลอสแอนเจลิสและก็ฟิลาเดลเฟีย นะเพราะเรามีเมืองทั้งหมดอยู่เจ็ดเมืองนะครับเจ็ดเมืองด้วยกัน รถทุกคันเมื่อถูกประกอบเสร็จแล้วจะถูกส่งส่งไปที่ศูนย์กระจายสินค้าก่อนคือออกจากโรงงานแล้วไปที่ศูนย์กระจายสินค้าก่อนนะครับแล้วจึงถูกส่งไปที่โชว์รูมต่อไป นะครับโรงงานที่ดีทรอยต์มีกำลังการผลิตหนึ่งร้อยห้าสิบคันต่อสัปดาห์ นะครับโดยที่ที่